The shift to EV
สวัสดีครับ
predicted.
วันนี้มาพบกับพระสมเด็จ by ดร.เอก Amulet อีกเช่นเคยนะครับ
The need for a combustion
ใน EP นี้ก็ได้สัญญาไว้เมื่อ EP ที่แล้วนะครับ ว่าจะพาเพื่อนๆมาชมพระพิมพ์ 6 ชั้นอกตันนะครับของวัดเกศไชโยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นิยมนะครับ
Already begun
ก็ยังจริงๆก็เป็นองค์แรกของ 6 ชั้นอกตันที่จะได้นำมาให้ชมกันนะครับเดี๋ยวมาชมดูเนื้อหาของพระองค์จริงเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับว่า
Workers in the
เป็นยังไงบ้าง
and related industries took to the
พระองค์นี้
test what they regard
ดูเนื้อนะครับ
push transition to EVs.
มี ที่ผิวด้านหน้าแล้วก็จะมีการสึกกร่อนล่อนไปตามอายุนะครับ ซึ่งก็ ประมาณ 150 ปีขึ้นแล้วนะครับ
A factory in Roding,
ก็อย่างที่เรารู้ว่าสมเด็จบางขุนพรหมวัดระฆังหรือวัดเกศไชโยเองก็ดีนะก็มีอายุราวๆ150 กว่าปี ดูความลึก
production by 2024.
ของร่องอกนะครับ ดูนะครับร่องแขนร่องอกยังมีความลึก
Of the 450 employees
ให้ได้เห็นอยู่
more than half have already seen their positions cut.
นะครับ ถึงแม้ว่าที่ตัวฐานก็ยังมีความชัดอยู่นะครับ
50-year-old
6 ชั้นนะครับ
Kopetsky
ฐาน 6 ชั้น แล้วก็ตัว
is his last
ที่เข่าตรงนี้นะครับ ก็จะยกขึ้นทั้งสองข้างซ้ายขวานะครับ ดูผิวพระเนื้อพระนะครับ
With a beer mug
ว่าเป็นยังไง
with clients' firms' logos as a farewell
มันจะเนื้อแบบนี้และผิวแบบนี้เนี่ยจะเหมือนกับพิมพ์
Kopetsky
7 ชั้นนิยมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเอาเนื้อมาเทียบให้ดู
management.
ว่ามีความเหมือนกันอย่างไร
To support his family.
ทีนี้ผมจะเอียงช้าๆให้ทุกคนได้ดูนะครับ ที่ร่องอกร่องแขนก็ยังเห็นความลึกนะครับของพิมพ์นะครับ สังเกตได้ว่า ถึงแม้หลายๆจุดเนี่ยจะมีการสึกกร่อนไป ไม่ว่าจะเป็นตัวที่หูของพระ
Began
แขนฝั่งขวามือของพระเนี่ยด้านซ้ายเราเนี่ย
electric motors.
วงแขนนะครับ ก็จะมีสึกหายไปนะครับ แต่ฝั่งที่ยังอยู่ก็มีความลึกนะครับ สังเกตในร่องแขนก็ยังมีความลึกของร่องแขนให้เห็น แล้วก็ฐานเองก็ยังมีความลึกเป็นชั้นๆทั้ง 6 ชั้นนะครับ แล้วก็ตัวหน้าอก
Of each
ยังมีความนูน
It is
มาพลิกมาดูฝั่งนี้
deemed best suited for the research and development of EV parts.
The workforce is a big challenge.
ดูนะครับ
This gives opportunities for employees, especially
มวลสารเรา
in
ที่ตัวด้านหน้าเนี่ยเราจะสังเกตได้มีพระ
the
ซุ้มกอนะครับ พระกำแพงซุ้มกอเม็ดสีแดงๆนะครับดำๆนะครับ
With support from the firm, Kopetsky has been hunting for a new job, but so far without success.
ผมจะให้ดูด้านหน้านานๆ แล้วเดี๋ยวจะไปดูด้านหลังกัน องค์นี้นี่มีมวลสารครบนะครับ ตามตำรา ของ เตรียมพวายที่ได้กล่าวเอาไว้ หรือตำราหลายๆตำราก็บอกกันนะครับ ว่ามวลสารพระสมเด็จมีอะไรบ้างนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำนะครับ ที่เราจะสังเกตเห็นถ้าส่วนใหญ่
Experts say that if the
แต่จริงๆก็จะมีทั้งเม็ด
shift progresses as projected,
สีส้มๆ สีฟ้าด้วย
it will have
แล้วก็สีเขียวนะครับ
Japan sector as well. Japan's auto industry was developed in the decades following
พวก เม็ดแร่นะครับ เม็ดแร่ต่างๆที่เป็นสีฟ้าสีส้มนะครับ
It imports 5
เราก็จะเห็น
people.
หรือแม้กระทั่งเม็ดสีเขียวๆเราก็จะเห็นนะครับ ในบางองค์ที่พอจะเห็นมวลสารได้ครบนะครับ
Jobs
องค์นี้ก็มีทั้งสี ฟ้าสีส้มแล้วก็สี
Tochigi Prefecture
ตัวแร่นะครับ เม็ดแร่ แล้วก็ตัวสีเขียวที่เป็นดินจืดโป่ง นะ ครับ ก็จะเห็นเหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
close the facility by the end of 2025.
แต่จริงๆถ้าลองลงกล้องจะ เห็นมวลสารชัดเจนกว่านี้ แต่จริงๆตัวนี้
Honda plans to transfer the plant's
พระองค์นี้เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ
900 employees elsewhere.
ผม จะบอกว่าทำไมมันถึงดูง่าย เราสังเกตแค่ดูเนื้อเนี่ยครับ ยังไม่ต้องดูพิจารณาอะไร
The plant
ลึกมากเลยนะครับ คุณดูเนื้อดูธรรมชาติ แบบนี้ที่เรียกว่าธรรมชาติของพระยังไงนะครับ
manufacturing equipment
ดูพิมพ์เสร็จแล้วว่าพิมพ์ใช่นะครับ ถึงแม้จะสึกแต่คุณดูธรรมชาติของ
since 2019.
เนื้อพระดีๆครับ เราจะเข้าใจแล้วก็เป็นพระที่เป็นพระสมเด็จที่ดูง่าย นะครับ6ชั้นอกตันนะครับ นิยมแน่นอน รอยยุบย่นต่างๆตามกาลเวลานะครับ ดูดีๆนะครับ พระเวลาเราสังเกตพระพวกนี้มัน150กว่าปีแล้วนะครับ บาง มันต้องไม่ใช่แบบสภาพใหม่
Industry,
ใหม่มาก ทุกอย่างมันคมชัด
into a different
มันไม่ใช่นะครับ ต้องดูดีๆ มาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังเนี่ยสังเกตนะครับขวามือเนี่ยก็เราจะเห็นสีส้มๆและเม็ดสีส้มๆนะครับ ถ้าส่องกล้องก็จะเห็นชัด ด้านบนนี่ก็จะเป็นเม็ดสีฟ้าๆแร่สีฟ้าเม็ดแร่ นะ ครับ ตรงนี้ก็สีส้ม
To secure an order
นี่ก็เม็ดสีฟ้าๆนะครับ
noodle production line.
นี่เม็ดมวลสารสีดำๆนะครับ เนี่ยนะครับหลายๆจุด เพราะว่ามวลสารพระสมเด็จก็มีหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวสุกที่นำมาทำเป็นมวลสารนะครับ พระกำแพงซุ้มกอพวกอิฐแดงๆนะครับ อิฐมอญแดงนั่นแหละ นะครับ แร่ต่างๆ เม็ดสีฟ้าสีส้มนะครับ แล้วก็มีสีเขียวนะครับ อยู่ที่จริงๆมีสีเขียว สองกล้องอาจจะเห็นชัดกว่านี้นะครับ
This firm developed and sold engine
และรวมไปถึงด้านข้างก็จะมีมวลสารให้เห็นนะครับ หลายๆจุด นะครับ เอาไว้มีโอกาสแล้วจะแกะตลับให้ชม แต่นี้ผมอยากให้ดูเนื้อหาธรรมชาติ ทำไมเวลาดูธรรมชาติมันดูยังไง ดูด้านหลังนะครับ เห็นสีด่างๆขาวๆ ผิวพระที่มีการยุบย่นต่างๆ ดูดีๆนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดู
Intricate designs, factory and
พระของ
received high praise from
อีกองค์หนึ่ง
the US and South Korea.
เดี๋ยวผมหยิบองค์นี้ องค์นี้เคยให้ชมไปแล้วนะครับ องค์นี้เป็น
Yet, its highly specialized craftsmanship suddenly
องค์นี้เป็น7ชั้นนิยม
in the emerging
ก็ลองดูสิครับว่าเมื่อกี้ผมให้ดูเนื้อด้านหน้าไปแล้วนะครับ ของพระดู7ชั้นนิยมดูเห็นไหมครับคาบ
Japan's auto industry will take a hard hit.
เนื้อพระจะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อพระดีๆนะครับ ความลึกก็จะเหมือนกันนะครับ แต่สภาพของธรรมชาติของพระมันจะเป็นอย่างไรดูเนื้อเอาแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสลับไปให้ดูอีกองค์ เดี๋ยวผมดูอีกองค์หนึ่ง ดูนะครับ ผมจะให้ดูช้าๆ ดูนะครับ แล้วตัดมาดูองค์นี้
The EV shift is shaking Japan's
ดูนะครับ ดูเนื้อดีๆนะ ดูเนื้อนะครับ แล้วมาดูเนื้ออันนี้
Its cautious approach
6 อกชั้นอกตันตรงนี้
has drawn up a unique strategy.
ธรรมชาติยุบย่นต้องมีนะครับ ผ่านกาลเวลาต้องมียุบย่นนะครับ ไม่ใช่สวยสมบูรณ์ แล้วก็บอกว่าสภาพสวยสมบูรณ์ได้แชมป์ที่1อะไรนั้น ไอ้พวกนั้นแหกตาทั้งสิ้นเลยนะครับ ระวังให้ดีนะฮะ
Company president
ไม่มีทางที่มันจะเป็นไปได้นะครับ150 ปีต่อให้คุณวางอยู่ใน กับพื้นก็ยังสึกเลยครับ
rushing to develop
ผ่านความร้อนผ่านความเย็นผ่านฝนผ่านความชื้นนะครับพระ ไม่มีทางที่จะมาสวยสมบูรณ์แบบนั้นได้เลยนะครับ อย่าไปถูกหลอกเป็นอันขาด พระอะไรมันจะสภาพดีขนาดนั้นนะครับ ผ่าน150 กว่าปี
Improve its range from
ไม่มีทางเป็นไปได้นะครับ
kilometers.
ดูนะครับ ดูเนื้อหาอย่างเดียวเลยนะ ผมให้ดูนะ พิมพ์ เดี๋ยวค่อยดูพิมพ์มันแน่นอนอยู่ แล้ว
In sharp contrast to EVs, hydrogen cars can utilize the company's legacy engine technology.
โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูด้าน หลัง
Toyota hopes this can help protect jobs in Japan
จำด้าน หลังองค์นี้นะครับ 6 ชั้นอกตันตรงนี้
if it can be fully developed to market.
แล้วก็มาดูอีกองค์หนึ่ง ดูนะครับ 7 ชั้นนิยมสังเกตดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมีความยุบย่น ผิวมันจะดูย่นย่นแล้วเห็นไหมครับ ดูนะเนี่ยย่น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 
Shift to
มันจะไม่เรียบตึงใครบอกว่าผิวเรียบตึงไม่มีแล้วนะครับผ่านกาลเวลาเรียบตึงไม่มีนะครับ พระผงพวกนี้
Going forward, Toyota
ดูนะ
to continue developing hydrogen engine vehicles,
เดี๋ยวผมจะวาง ดูเนื้อหาดีๆนะ
hybrids, and FCVs concurrently.
แล้วก็ เอามาดูองค์ 6 ชั้นอกตัน
Toyota's main focus for its EV range will be Europe and China,
ดูนะครับอันนี้ 7 ชั้นนิยมอันนี้
where the shift to zero-emission cars is already well underway.
6 ชั้นอก ตัน
It's keeping hybrid cars in its lineups in North America, Japan,
โอเค นะครับ
emerging markets in Asia, and elsewhere,
7 ชั้นนิยมองค์นี้ก็มีมวลสารเม็ดแร่สีฟ้าๆให้เห็นเหมือนกันนะครับผมเคยให้ชมแล้วเนี่ยฮะตรงรอย
tailoring its strategy to each region. Toyota is leaving its options open
บิ่นด้านบนเนี่ยก็จะมีเม็ดแร่สีฟ้าๆนะ
as it figures out how to stay at the forefront of innovation, moving toward
ครับ พวกดินเจ็ดป่าดินเจ็ดโป่งต่างๆก็มีให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
zero-emissions economy.
มวลสารพระสมเด็จมันก็ขึ้นอยู่กับว่าบางครั้งมันอาจจะไม่เห็นหรือมันฝังอยู่ที่เนื้อด้านในแล้วเขาก็ไปเอากล้อง ที่เป็น 1000x ส่องอันนั้นก็สุดแท้แต่นะครับก็ส่องได้นะครับบางครั้งมันก็มวลสารมองด้วยกล้อง 10x 20x มัน ไม่ชัดขนาดนั้น นะครับก็สามารถที่จะต้องใช้ กล้อง 1000x หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ส่องได้นะครับถ้าอยากจะดูมวลสารนะครับแต่จริงๆดู การดูธรรมชาติที่เบื้องต้นเนี่ยบางทีเนี่ยเราใช้กล้อง 10x เราก็จะพอจะทราบได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ ทั้งพิมพ์ ทั้งธรรมชาติต่างๆโอเค
French carmaker Renault has taken another bold step in its big push into electric vehicles.
นะครับเพราะฉะนั้น มันก็ไม่ได้ผิดนะครับจะใช้กล้อง 1000x 10x 20x อะไรก็แล้วแต่มาส่องก็ไม่มีอะไรผิดหรอกครับ
To minimize the carbon
ขอให้ดูแล้วมัน
the entire manufacturing process of its EVs.
พระมันใช่อ่ะมันก็ คือมันก็ใช้อะไรก็ได้นะครับเพราะนั้นไม่ได้ผิด โอเคนะครับ
Innovative energy savings, such as using heat from machinery to warm the workspace
แต่ประเภท ที่มีบัต รที่หลายคนชอบนะครับบางทีไม่ทันได้ดูพระเลยครับดูแต่บัตรก็
and minimizing the drive have been introduced,
สอบถามราคากันน่า ดูเลยนะครับ
minimizing the amount of electricity used overall.
อันนั้นต้องดูดีๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ดูที่พระเป็นหลักนะครับบัตรรับรองต่างๆก็เอาไว้ ก็ใช่นะครับ แต่ว่าก็จำเป็นแต่ว่าก็ อยากให้ศึกษาไปด้วยนะครับ บางทีเรามีความรู้กันสูงๆนะครับ ไม่ใช่ว่า คุณมีความรู้ระดับป.ตรี ป.โท ป.เอกกันเนี่ยแต่ว่าคุณก็ไปเชื่อไอ้ คนที่ดูพระที่ไม่รู้มันจบอะไรนะครับแล้วก็ไม่ได้บอกคุณด้วยนะว่าเก๊หรือแท้ยังไงนะครับ แล้วคุณก็เอาเงินไปจ่ายให้เขา แล้วก็ไม่ได้สอนอะไรคุณ แล้วก็ไม่ได้บอกอะไร ผมว่าโลกมันเพี้ยนไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้วงการพระมันจะตกต่ำมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้กลับมาเชื่อ ศึกษาหาความรู้จริง ๆด้วยนะครับ บัตรไม่ผิดนะฮะแต่ว่าก็อยากให้ศึกษาด้วยตัวเองด้วยนะครับ จะได้ดูว่า มันเป็นยังไงนะครับ ไม่ใช่ว่า สักแต่ว่าเห็นแต่บัตรแล้วก็อยากจะสู้ราคาใส่ราคากันน่าดู ผมเห็นแล้วผมก็ ปวดหัวมากเลยนะครับ วงการนี้เพี้ยนไปหมดแล้วฮะ มีแต่ตกต่ำนะครับ ตอนนี้ไม่ได้สูงขึ้นนะครับ วงการนี้ ผมบอกเลยนะครับ ก็
Honda has already decided to
โอเคนะครับ วันนี้ก็มาแบ่งปันให้ชมนะครับ มาแบ่งปันให้ชมกันไม่ได้ว่าจะ
It's applying
เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าถ้ามีองค์ไหนอีกจะ มาให้เพื่อนๆได้ชมก็รอติดตามกันดูแล้วกันนะครับ สำหรับ EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ